อี พี นี้ค่ะอยู่ที่ Lifehouse tkcafe มีอะไรดี มีอะไรเด็ด ตามมาเลยค่ะ และเราอยู่กับเจ้าของร้านที่ต้องเรียกได้ว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ กับคุณโอ๊คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าวันนี้มารบกวนเลยนะคะ
ยินดีครับ
คุณโอ๊คคะทำไมถึงคิดที่จะมาเปิดเป็นร้านคาเฟ่อยู่ที่นี่
จริงๆแล้วตั้งใจทำขึ้นมาเนี่ยก็คืออยากให้มีความรู้สึกนั่งแบบสบาย
อืม
บรรยากาศเห็นมีความเป็นธรรมชาติ
อืม
เพื่อให้รู้สึกว่าแตกต่างจากในเมืองกาฬสินธุ์เพราะว่าให้เข้ามาแล้วรู้สึกแบบเออดูมีความเป็นใกล้เคียงกับบ้านมากที่สุด
ต้องบอกว่าเมนูมันมันมีหลากหลายมากมายเมนูเช่นเมนูนี้อะค่ะเขาเรียกว่าเมนู
ครับ อ่าจริงๆเมนูตัวนี้เป็นเมนูประยุกต์นะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าหมี่กรอบหน้าไก่เดิมมันมาจากพื้นฐานข้าวหน้าไก่ เป็นอาหารของทางภาคกลางแต่ทีเนี้ยคือผมก็เลยเอามาลองประยุกต์ดูว่าพอดีโดยส่วนตัวชอบมีความพริกไทยหอมพริกไทยเข้าไป
อื
แล้วก็เพิ่มความหอมของสูตรทางจีนนิดนึงเข้าไปเพิ่มมาประยุกต์แต่พอ
ม ค่ะ นอกจากจะมีเมนูแบบไทยๆแล้วนะคะเห็นคุณโอ๊คบอกว่ามีเมนูแบบให้นะให้นึกถึงเกาหลีใต้เลยทีเดียว
อ๋อ <laughs> ก็คือตัวนี้ครับที่ขายดีที่สุดของร้านเลยก็คือเป็น ไก่ทอดซอสพริกเกาหลี
อืม
เราจะใช้สไตล์ไก่ทอดที่เป็นเหมือนแนวเกาหลีเลยก็คือจะเป็น double layer ครับ
ค่ะ
การทอด double layer ข้อดีคือมันจะเพิ่มความกรอบ
อืม
ของไก่แล้วก็อยู่นานมากยิ่งขึ้นใช่
แล้วยังมีเห็นบอกว่าน้ำสลัด
อ่าตัวนี้จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับเพราะว่าคือน้ำสลัดจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าน้ำสลัดงา
อืม
น้ำสลัดงาเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำสลัดที่จะต้องทานคู่กับไข่กุ้งแล้วก็ปูอาดใส่เข้าไปแล้วมาปรุงขึ้นมาแล้วแบบเออทานคู่กับสลัดญี่ปุ่นแล้วมันหอมมาก
อืม นอกจากจะมีนะคะในส่วนของอาหารแล้วนะคะที่นี่ยังมีต้องบอกว่าเบเกอรี่ที่เป็นสูตรของทางร้านเองรวมไปถึงเครื่องดื่มค่ะ
อย่างตัวเค้กมะพร้าวเนี่ยครับก็จะเป็น signature ของร้าน
อืม
มะพร้าวนี่ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตัวเนื้อเราใช้การหมักกว่าจะเป็นสีที่เข้มของใบเตยจริงๆเนี่ยคือเราใช้เวลาหมักตัว
อื ม
ก่อนที่จะเป็นตัวเค้กเนี่ยคือยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมง
นอกจากมีในส่วนของเค้กใบเตยแล้วยังบอกว่ามีอีกหนึ่งเค้กที่แบบว่าตอนนี้มาแรงเหมือนกัน
ใช่ครับ มาแรงก็คือเป็นแมคคาเดเมียชีสเค้กกว่าจะเป็นเค้กออกมา layer อย่างนี้ครับมันจะมีสูตรพิเศษที่เราเพิ่มความฉ่ำให้กับตัวเนื้อชีสเค้กเข้าไปทานแล้วมันจะหอมกว่าเดิมแล้วก็มีความกลมกล่อมมากกว่าชีสเค้กหรือนิวยอร์กชีสเค้กที่อื่นๆครับ
อืม อืม คุณผู้ชมค่ะเข้ามาที่นี่แบบสีสันแบบจัดจ้านแทบทุกตัวเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารเองนะคะ เค้กเองรวมไปถึงเครื่องดื่มที่เห็นข้างหลังตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าแต่ละตัวสีสันจัดจ้านมากเริ่มจากตัวแรกเลย
ครับตัวนี้เป็นเมนูมาใหม่นะครับชื่อ Rocky Rose โซดานะครับมันจะมีความหอมกลมกล่อมแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆของลิ้นจี่ผสมกับกุหลาบ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่ขายดีซึ่งมีมานานแล้วเหมือนกันก็คือตัวมัทฉะ
ค่ะ
red berry นะครับตัวซอส red berry เนี่ยเป็นตัวซอสที่คิดค้นขึ้นเองขึ้นมานะครับเป็นส่วนผสมของสตรอเบอรี่บวกกับกุหลาบนะครับแล้วก็มัทฉะที่เราใช้เป็นมัทฉะนำเข้าจากญี่ปุ่น ตัวนี้จะชื่อว่า Triple Face Coffee นะครับ Triple Face Coffee เนี่ยของเราจะมีส่วนผสมของเลมอนนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นจี่นะครับแล้วก็ตัวกาแฟของเราเนี่ยเป็นเมล็ดกาแฟออร์แกนิกนะครับ
จิ ใครที่ชื่นชอบนะคะเนี่ยอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารฟิวชั่นหรือเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มฟิวชั่นนะคะต้องบอกว่าที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะมาร้านมายังไง
อ๋อครับผม ทางมาร้านนะครับจะอยู่แยกบายพาสทุ่งศรีเมืองนะครับมาทางเส้นบ้านต้อนดอนจานเลยจากแยกบายพาสเพียงห้าสิบเมตรอยู่ฝั่งซ้ายมือติดกับโรงแรม ที เค Residence นะครับหรือเบอร์ติดต่อกลับนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก สี่ สอง สี่ สอง สี่นะครับ
ต้องบอกว่าตอบโจทย์แทบแทบจะทุกๆอย่างสำหรับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศ นั่งชิลๆนะคะนั่งสบายๆนะคะหรือใครที่ชื่นชอบอาหารที่เป็นอาหารฟิวชั่น
ครับ
อาหารที่เค้กที่เป็นโฮมเมดนะคะต้องที่นี่เลยตอบโจทย์จริงๆนะคะ Lifehouse ที เค Cafe นะคะต้องขอขอบคุณคุณโอ๊คมากที่ให้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้มาแนะนำ
ครับผมขอบคุณนะครับ ยินดีครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่คนกาฬสินธุ์ต้องมาเช็คอินค่ะ